เนื่องจากเครื่องนี้เนี่ยเราไลฟ์กันไปหลายการ์ดจอแล้วนะครับ เราเองก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะค่ายแดงที่เข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยวันเนี้ยยี่สิบแปดเนี่ยงบ สองแปดเก้าเก้าศูนย์ ตรงเนี้ยเอาไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจ เพราะว่านี่คือการจับคู่กันระหว่าง ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ กับการ์ดจอที่เป็น rx เจ็ดพันเจ็ดร้อย XT ตรงนี้นะครับดังนั้นทุกอย่างเนี่ยก็คือมีของที่ iHAVECPU อยู่แล้วนั่นเอง เกมแรกคือ Warzone ที่ ทู เค นะครับ โอเคไหม ทู เค Extreme เอฟ อาร์ สาม Balance เปิด Frame Gen โอเค นี่ Warzone เนี่ยกดไปแล้วแถวแบบเนี่ยร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ตรงนี้เห็นไหมนี่คือ Warzone ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ตรงนี้นี่คือ Warzone อันนี้คือ Based on ร้อยห้าสิบ ร้อยเจ็ดสิบ มันจะแกว่งๆประมาณนี้แต่ว่ามันสูงมากสูงมากอยู่แล้วเห็นไหมเป็นพลังดิบล่ะโอเคเนี่ยประมาณเนี้ยโอ้แรงอันนี้แรงกว่าสี่ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ Ti อีก ชัดเจนใช่ปะเฟรมก็จะประมาณนี้เห็นไหมร้อยยี่สิบร้อยสิบร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอะ ทู เค พลังดิบอะต่อมาครับ Forza Horizon ห้าท่านผู้ชมครับ ทู เค เห็นปะ ทู เค Extreme พลังดิบนั่นแหละ มันโอเคแล้วนะ สังเกตดูนะ แรมการ์ดจอเห็นปะกินสิบกิกเลยนะ frame rate นิ่งจัดเลย ร้อยสามสิบห้า การ์ดจอแช่ เก้าสิบเก้า frame rate ประมาณ ร้อยสี่ เฟรม ร้อยหก เฟรม แต่ว่า based on ทู เค ดังนั้นเกมต่อไปคือ Ghost of Tsushima ถ้าเป็น โฟร์ เค ครับ เอ อาร์ สาม Balance Frame Gen ครับ Frame Gen ปรับสุดครับ Very High ถ้าเป็น โอ้ โฟร์ เค ยืนได้ครับ โฟร์ เค ร้อยยี่สิบ ครับ โฟร์ เค ร้อยยี่สิบ เฟรมครับ โฟร์ เค ร้อยสิบห้า โฟร์ เค ร้อยยี่สิบ ไม่ได้แย่นะตรงมุมนี้นะครับ โฟร์ เค ไม่ได้แย่นะครับ โฟร์ เค ตรงนี้ ถ้าในมุมมองของเราไม่ได้เปิด Upscale Method คือเราไม่ได้เปิด เอฟ เอส อาร์ เลยแต่เราว่าเราเปิด Frame Generation นะ ถ้าเป็น ทู เค ครับ ทู เค ปิด เอฟ เอส อาร์ เปิด Frame Gen ก็สบายนะครับสบายเนาะอ่าร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ทู เค อันเนี้ยอันนี้คือ Helldivers ทู นะ อันนี้ Ultra ใช่ปะ ทู เค ทู เค Native เลยแล้วกันครับนะครับนั่นนี่คือ ทู เค ครับ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรมสำหรับ Helldivers ทู นี่คือ ทู เค พลังดิบนะ ดูดิ ทู เค พลังดิบนี่ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรมนะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราพัดวันครับ เป็น ทู เค กราฟิกเป็น Ultra ว่ะ เปิด Native เอ เอ ครับ แล้วเปิด Frame Gen ทับครับ อันนี้คือ Native เอ เอ Frame Gen ครับ Native เอ เอ Frame Gen เก้าสิบ เฟรมครับ เก้าสิบเจ็ด เฟรมครับ Native เอ เอ Frame Gen เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เฟรมตรงนี้ ทู เค Texture Ultra เป็น High ทู เค พลังดิบก็ โอ้ เหลือว่ะ ร้อยยี่สิบห้านะครับ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสามสิบ สบาย ไม่ต้องคิดอะไรนะสำหรับตัว Red Dead ครับ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ เฟรมที่ ทู เค ครับ ไปเมืองแฟมครับ ทู เค ว่ะ ทู เค on อันนี้ขอเป็น X ทู แล้วกันครับ ทุกอย่าง very high หมดเลยนะ โอเคไหมนั่นก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับ ทู เค ทุกอย่าง very very high สบายไหม สบาย ดังนั้น FiveM อ่ะคือ คือที่ผม test นี่ไม่ได้ขี้เกียจ test นะ แต่ test ไปมันก็เท่านั้นนะมันเล่นได้อยู่แล้วนะในมุมนี้นะ เห็นปะถ้าใครอยากเล่นก็ test ได้นะครับ ทู เค ครับ เอ อาร์ สาม Frame Gen เห็นไหม ทู เค เอ อาร์ สาม Frame Gen Ray Tracing มาแล้วนะ Very High ทุกอย่าง Very High หมดเลยนะครับ ก็คือทุกอย่าง Very High หมดนั่นแหละก็เล่นได้นั่นเองนะครับที่อาจจะบางจังหวะต้องรอเช็คโอ้โหแต่แรมแม่งกิน เจ็ดจุดหก เยอะว่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ต่อไปเป็น Forbidden West ครับ ทู เค เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen ทุกอย่าง Very High หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม อะไรนะ ทู เค เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen Very High นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมครับ ปิดนะครับ ปิดก็คือในมุมของพลังดิบครับ ก็ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม เจ็ดสิบห้า เฟรม เจ็ดสิบสาม เฟรม เจ็ดสิบหก เฟรม เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม แปดสิบ เฟรม ตรงนี้ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด อย่ายุ่งกับ Ray นะ Cyberpunk เนี่ย ทู เค รอดอยู่ครับ ทู เค เปิด เอฟ เอส อาร์ ปิด Ray แล้วก็ปรับสุดตรงนี้นะครับ โอเค เอ อาร์ สาม Balance ปิด Ray ก็จะประมาณอยู่ที่ แปดสิบแปด เฟรม แปดสิบห้า เฟรม เก้าสิบเจ็ด เฟรม เก้าสิบเก้า เฟรม หนึ่งร้อย เฟรม ตรงนี้ เก้าสิบเก้า อ่ะ ประมาณนี้คือสิ่งที่ผมพยายามบอกไปคือ อย่าไปยุ่งกับ Ray Tracing ครับ อันนี้คืออะไร ไอ โฟร์ ทู เค Priority Graphic ครับ ดังนั้นไม่ฟันธงแล้วกันแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์คิดว่าจบ โอเคปะถือว่าเคลียร์ในมุมนี้นะครับ เก้าสิบ เฟรม ทู เค Priority Graphic ก็จบ มา God of War นะครับนะครับ ทู เค รูมกำลังดิบเนี่ยครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บางคนไม่ทันเนี่ยตอนยุคที่ผมประกอบเอง อืม ผมประกอบเป็นประกอบอะไรก็ได้นะครับ เก้าสิบสามเฟรม เก้าสิบเจ็ด เฟรม ทู เค เอฟ เอส อาร์ Balance Frame Gen แบบสุดครับ โอเค ฮะ พี ซี Serve แบบแปดสิบ เฟรมก็โอเคแล้วนะครับ เห็นปะเก้าสิบกว่าเฟรม เห็นปะเก้าสิบสี่ เฟรม เก้าสิบห้า เฟรม เห็นปะอันนี้คือ body cam เก้าสิบสี่ เฟรม แรมกินแปดกิก แรมการ์ดจอกินแปดนะครับ ก็โอเคในมุมนี้นะครับ ซี พี ยู นี่คือ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ปกติ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ ตรงนี้ ใครอยากอัปเกรดเป็น ไอ ห้า สิบสาม เนี่ยอัปเกรดได้ main หลักของวันนี้นะครับ ดังนั้นนี่คือตัว RX เจ็ดเจ็ด XT สิ่งที่ RX เจ็ดเจ็ด XT ได้เปรียบคืออะไรครับ แรม สิบสอง กิกครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมนบอร์ดปกติ ASUS Prime นะครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ปกติ DDR4 นี่คือแค่ RAM DDR4 แค่บอร์ด H เองปกติเลย RAM Corsair เหมือนเคยครับ Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ สิบหก กิก DDR4 มา สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้ Storage สองร้อยห้าสิบ กิกครับ จาก ดับเบิลยู ดี Blue เอช เอ็น ห้าแปดศูนย์ Read สี่พัน เมกตรงนี้ Power Supply ครับ Aerocool Lux ครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ตรงนี้ คืออย่างที่ผมบอกว่า I have ไม่ได้ไม่ได้มีแค่รีวิวอย่างเดียว I have I have รีวิวด้วย ขายด้วย แล้วก็ครบด้วย ดังนั้นนะอิ่มหนำสำราญกันไปเลยทีเดียวเชียวครับ ใครไม่ทันดูย้อนหลัง ใครไม่ทันเปิดแบบผมอาจจะพูดเร็วไปในมาเจอบางทีก็เปิดให้มันช้าลงสักหน่อย น่าจะทันนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ